เวลา 15:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา ประทานพระวโรกาสให้นายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะกรรมการครุสภาคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ และคณะกรรมการมูลนิธิช่วยเหลือครูอาวุโสในพระบรมราชูปถัมภ์นำครูอาวุโสประจำปี 2561 และประจำปี 2563 จำนวน 19 คนเฝ้ารับประทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติประกาศนียบัตรและเงินช่วยเหลือคนละ 20,000 บาทและครูอาวุโสจำนวน 2,743 คนเฝ้ารับประทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและประกาศนียบัตร สำหรับมูลนิธิช่วยครูอาวุโสในพระบรมราชูปถัมภ์ขณะนี้มีเงินทุนทั้งสิ้น 15,500,000 บาทได้ช่วยเหลือครูอาวุโสให้ได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรตินับตั้งแต่พุทธศักราช 2510 จนถึงพุทธศักราช 2560 แล้วจำนวน 126,796 คนในพุทธศักราช 2561 และพุทธศักราช 2563 มีครูอาวุโสได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติประกาศนียบัตรและเงินช่วยเหลือจำนวนรวม 22,934 คน โดยผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศและบางส่วนอยู่ในท้องถิ่นที่ห่างไกลไม่สามารถเดินทางมาได้ ครุสภายังได้ยกย่องเชิดชูเกียรติครูที่ล่วงลับไปแล้วโดยการรวบรวมประวัติและผลงานจัดพิมพ์เป็นหนังสือที่ระลึกเผยแพร่เกียรติคุณในงานวันครูซึ่งตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี โอกาสนี้ประทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอย่างเต็มกำลังความสามารถ